ภาวนาอย่าให้ฝนตกแล้วกันจะถึงพรุ่งนี้นะ
ตอนนี้เรากำลังนำสิ่งของที่เป็นขนม มีขนม มีของฝาก มาฝากน้องๆที่ อยู่บนดอยอยู่บนเขา ซึ่งเส้นทางก็ ค่อนข้างที่จะ ยากเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินทางไป ในส่วนของถนนก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคุณโยม <laughs> นี่คือถนนที่เรากำลังจะเดินทางเข้าไปแจกขนมน้องๆ วันนี้เอาของมาแจกนะ วันนี้จะเอาของมาแจก มีเสื้อผ้ามาแจก แล้วก็มีขนมมาแจก ดีใจไหม ดีใจนะ ดีใจนะ ยิ้มด้วย ยิ้ม <laughs> วันนี้นำขนมมาแจก ในหมู่บ้านแม่แพ ซึ่งอยู่ลึกมากเลย เป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองมาก หมู่บ้านนี้มีประมาณ ยี่สิบ หลังคาเรือน ก็กำลังช่วยกันแจกขนมแจก ของฝาก ตอนนี้เรานำ เสื้อผ้ามือสองมาแจก ให้กับ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่บนดอย โหเลือกกันแบบ มีความสุขมากเลย เป็นบุญมากๆที่เราได้มา ให้ทั้งขนมให้ทั้ง ปัจจัยแล้วก็ให้เสื้อผ้าด้วย